ติดตามนักข่าวพลเมืองนะคะ ไปดูการทำเกษตรอินทรีย์เลี้ยงหมูที่จังหวัดขอนแก่น ที่สามารถเพิ่มผลิตภาพ เพิ่มผลผลิตได้ถึง สาม เท่าค่ะ ติดตามจากนักข่าวพลเมืองค่ะ
หมูที่ถูกเลี้ยงในวอทวีฟาร์ม ฟาร์มของคุณฟิล ที่ตำบลบ้านเม็ง อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่น จะถูกปล่อยออกมาหาอาหารกินเอง เพื่อให้หมูได้ผ่อนคลาย ลดความเครียด เป็นวิธีการเลี้ยงหมูอินทรีย์ ระบบไบโอไดนามิก ที่ช่วยให้ฟาร์มแห่งนี้สามารถลดต้นทุนค่าอาหาร และค่าวัคซีน อีกทั้งยังสามารถเพิ่มมูลค่าผลผลิตได้
อุตสาหกรรมเนี่ยสมมติว่าเฮา อ่าเริ่มการเลี้ยงหมูเนาะครับเนาะเลี้ยงการเลี้ยงสัตว์น่ะ เฮาสิคิดอันแรกเลยก็คือโรงเรือน ครับโรงเรือน พันธุ์สัตว์แล้วก็ต้องได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ต้องใส่วัคซีนเฮาก็ต้องคิดเวชภัณฑ์ต่างๆอาหารต่างๆแต่ระบบไบโอไดนามิกเนี่ยครับเฮาสิคิดเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องสุดท้ายเลยเฮาต้องมาคิดหนึ่งปลูกป่าก่อนสองเฮาต้องปลูกอาหารสัตว์ก่อนเฮาจึงเอาสัตว์เข้ามาเลี้ยงจังซี่นะมันสิเป็นการลดต้นทุนเป็นการใส่ทุนหน่อยจังซี่แหมมันจะสิอยู่ได้เป็นเนื้อปกติสมมุตินะครับหนึ่งร้อยบาทมันก็สิขึ้นมาประมาณสามเท่าครับสามเท่าของชิ้นนั้นๆ
นอกจากมีอาหารที่ผลิตเองในแปลง ฟาร์มยังได้เชื่อมโยงกับเครือข่ายกลุ่มเกษตรอินทรีย์ รับซื้ออาหารสัตว์ เพื่อสร้างรายได้แก่สมาชิก โดยกลุ่มเกษตรกรบ้านคอกคี ตำบลบัวใหญ่ อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น เป็นหนึ่งในเครือข่ายที่ร่วมส่งผลผลิตมายังฟาร์ม
ไอ้ข้าวข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เนี่ยสองเดือนครึ่งสามเดือนเริ่มให้ผลผลิตไร่หนึ่งสิมีรายได้เขาอยู่หกหมื่นสี่ต้นทุนอยู่ที่บ่เกินห้าพันพอไปบดอัดบดหยังแล้วอยู่ที่ประมาณห้าหมื่น ตีไปเลยครับเฉลี่ยที่รายได้เฮาห้าหมื่นต่อสามเดือนเป็นรายได้เสริมที่ดีมากครับ
ปัจจุบันผลผลิตอินทรีย์ที่รับซื้อจากเครือข่าย มีข้าวโพด ถั่วลิสง และมันสำปะหลัง กระจายรายได้ให้แก่สมาชิกเกษตรกรรายย่อย เป็นอีกแนวทางสร้างความเข้มแข็งของระบบอินทรีย์ในชุมชน
จริงแล้วการที่เฮามีกลุ่มเนาะครับเนาะโดยเฉพาะเครือข่ายการเฮ็ดอินทรีย์เนี่ยของผมสิเจาะการเฮ็ดอินทรีย์เป็นหลักนะครับมันสิเฮ็ดให้เฮาไปได้ไกลขึ้นไหมครับมันสิเฮ็ดให้เฮาซอยคนได้หลายขึ้น มันสิเฮ็ดให้เฮาเนี่ย เป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นขบวนขับเคลื่อนระบบอินทรีย์ขับเคลื่อนเศรษฐกิจแบบใหม่ได้มากขึ้นกว่าการที่เฮาขับเคลื่อนผู้เดียวการขับเคลื่อนผู้เดียว อ่าตรงๆนะครับเนาะเฮาเฮาสิเก่งทุกอย่างมันเป็นไปบ่ได้เฮาก็ต้องมี ผู้นี้ผู้นี้ผู้นี้เพื่อสิเป็นขบวนเพื่อสิเป็นกลุ่มเป็นก้อนเพื่อสิ ไปนำกันมันสิเข้มแข็งเพราะว่ามันมี การร่วมไม้ร่วมมือกันหลายฝ่ายหลายด้าน
แม้ปัจจุบันอาหารอินทรีย์กำลังได้รับความนิยม แต่เกษตรกรผู้ผลิตรายย่อยจำนวนมาก ไม่สามารถหาตลาดเพื่อส่งขายได้ เป็นอีกอุปสรรคหนึ่งของผู้ผลิตอาหารอินทรีย์ การจับกลุ่มเครือข่ายช่วยเหลือกันและกัน เป็นอีกแนวทางที่จะสร้างความเข้มแข็งของระบบอาหารอินทรีย์ กฤษดาคุณขัว นักข่าวพลเมือง รายงาน